สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ธิติวุฒิชัยสวัสดิ์อารี ภาควิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้นะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอาคารที่มีคุณค่านะครับในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งมามากกว่า 80 ปี สภาพกายภาพในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีอาคารที่ใช้ในการเรียนการสอนที่มีพัฒนาการวิวัฒนาการของรูปแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งที่เรานั่งอยู่ในที่นี้นะครับเป็นอาคารเรียนรวมหลังแรกๆนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ชื่อตึกสุวรรณวาจกกสิกิจนะครับ ซึ่งตึกนี้ได้รับการอนุรักษ์นะครับแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นหอประวัตินะครับของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็เมื่อปี 2566 เนี่ยก็ได้รับรางวัลอนุรักษ์สถาปัตยกรรม และชุมชนนะครับระดับดีมากจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ที่มาพูดในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับอาคารหลังนี้เพื่อจะให้เห็นว่าเริ่มต้นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์การเรียนการสอนเนี่ยจากที่เรายังไม่มีนิสิตนะครับจำนวนมากเนี่ยอาคารหลังนี้รับนิสิตได้ 300 คน ซึ่งถือว่าเป็นอาคารขนาดใหญ่มากเมื่อประมาณปี 2506 นะครับสิ่งที่พิเศษของอาคารหลังนี้ก็คือว่าเป็นอาคารที่ถูกก่อสร้างให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของภูมิอากาศในประเทศไทย ซึ่งเป็นสภาพอากาศแบบร้อนชื้น มีการระบายอากาศที่ดีนะครับแล้วก็มีลักษณะการนำแสงเข้าสู่ตัวอาคารนะฮะซึ่งเป็นแสงธรรมชาติ แล้วก็มีการกันแดดกันฝน รวมถึงการคำนึงถึงพฤติกรรมของการเรียนของนิสิตสมัยก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยการเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็เรียนในห้องที่มีการปรับอากาศมากขึ้น เพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้เมื่อมีการปรับปรุงเนี่ยก็เลยเปลี่ยนลักษณะการใช้งานเนี่ยเป็นหอประวัตินะครับของคณะวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อาคารหลังนี้ได้มีการอนุรักษ์ปรับร่วมกับการก่อสร้างอาคารสูง 12 ชั้นไปพร้อมๆกัน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้เห็นถึงการออกแบบสิ่งปลูกสร้างใหม่ และการอนุรักษ์อาคารเก่านะฮะที่มีความเชื่อมโยงในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อาคารหลังนี้ได้รับรางวัลนะครับจากสมาคมสถาปนิกนะครับในการอนุรักษ์อาคาร ส่วนที่อยู่ด้านหลังผมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหุ่นจำลองนะครับของอาคารในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีคุณค่านะครับที่ควรจะอนุรักษ์อาคารทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ยังมีการใช้งานอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้รับการดูแลรักษานะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นแนวคิดนะฮะของทางมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับในการอนุรักษ์อาคารต่างๆ ให้คงอยู่แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ต่อในปัจจุบันและก็อนาคตต่อไปครับจากพัฒนาการนะครับและวิวัฒนาการของอาคารเรียนนะครับในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการออกแบบอาคารตั้งแต่ประมาณปี 2540 เป็นต้นมานะครับก็ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีเนี่ยก็จะเห็นว่าการออกแบบเนี่ยก็จะมีการออกแบบให้เข้ากับวัตถุประสงค์ที่มันมีความพิเศษนะแล้วก็มีความซับซ้อนมากขึ้น แต่อย่างหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือว่าจะต้องมีการใช้สอยที่เข้ากับพฤติกรรมนะครับของผู้ใช้อาคาร แต่เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเรามีปรัชญาในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ส่งมาถึงปรัชญาของคณะสถาปัตย์ที่จะต้องออกแบบสถาปัตยกรรมที่คำนึงถึงเรื่องของสภาพแวดล้อม การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะรวมถึงการใช้วัสดุก่อสร้างเนี่ยที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในเรื่องของการใช้งาน จึงเป็นเหตุที่อาคารทุกอาคารที่ผมได้รับผิดชอบในการออกแบบ จะต้องคำนึงในเรื่องของการทำให้สถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่คำนึงถึงการออกแบบที่เข้ากับสภาพแวดล้อม รวมถึงพฤติกรรมของผู้ใช้อาคารครับ